สวัสดีครับทุกคนนะครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ
ทุกคนนะครับ
ทุกคนครับ
ใช่แล้ว เริ่มเลยใช่ไหมครับ
มหกรรม
ครับผมครับผมก็เป็นอีเวนต์ยิ่งใหญ่ครับ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วครับเปิดตัว Grab ด้วยที่มีส่วนลดเยอะมากๆครับผมก็เราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่แล้วครับ แล้วก็ยังเป็นปีนี้อยู่ครับ ก็ขอบคุณ Grab มากเลย แล้วก็จะมีมาเสริมทัพด้วยพี่สกาย-นานินะครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับนะครับผม
สวัสดีครับรุ่นพี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เอ้ย
ซึมเบซึมเบ GrabFood
ซิอะไรนะซิมเบ
ซึมเบใช่ปะซึมเบ
อาซิ อ๋อคือภาษาญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ได้ครับซัมซึมซิเบ
ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ครับดีใจครับที่ได้มาเป็น Friends of GrabFood นะครับ วันนี้ก็
ครับ
บวกไปอีก 2 คนนะครับ ก็คือ สกาย-นานิ แล้วก็ เจมีไนน์โฟร์ทนะครับ
ครับรวมกันเป็น4คนครับ
อ่ะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับเพราะว่าจริงๆพวกเราก็เป็นคนที่ใช้
รวมกันเป็นสี่คนก็จริง
GrabFood อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ Grab ก็เป็นแอป Delivery
อันดับหนึ่ง ใช่ครับ
ส่งอาหารอันดับหนึ่งด้วยครับ
ครับ
สั่งปุ๊บมาปั๊บ
สั่งปุ๊บมาปั๊บ
แต่ละคนจะสั่งอะไร
สั่งปั๊บปั๊บมา
สั่งปั๊บมาปุ๊บ
กันบ้าง
ปูปุ๊บ
นี่
สั่งปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บ
สั่งอะไรกัน
งับ
สั่งอะไรก็ได้ครับ คือวันนี้มาแจกโค้ดส่วนลดครับ จะเป็น
Mega Sale
ใช่ครับ เป็นเขียนว่า MEGA ครับ คือ Mega นะครับผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ลดสูงสุดเลย 60%ครับผมใช่
10%ครับ
แล้วก็
คือจริงๆ ตอนแรกลดอยู่แล้ว 80%สูงสุด
ใช่แต่
ต้องครับ
80%
ว่ามาส่งเร็วมากภายใน
30 นาทีครับ
30 นาที
30นาทีเลยครับผมใช่
แต่ว่าขึ้นอยู่ที่ระยะทางด้วยนะครับมีระยะทางที่กำหนด
ใช่ ใช
ค่รับ
คุณซีอีโอร้านอาหารคะ
ครับผม
จะสั่งอะไรมาให้ใครบ้างคะ
<laughs> เดี๋ยวเอาเข้า Grab ครับผมเดี๋ยวเอา Pick Me Up เข้า Grab ครับ
เออ
แน่นอนแต่ว่ารอแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ก็สั่งบอนชอนกันใน Grab ไปก่อนนะครับผม
สั่งได้เลย สั่งหมดทุกอย่างได้เลย
คุณซีอีโออีกคนนึงค่ะ
ครับ
CEO ครับ
สั่งได้ครับ
อ๋อนี่
ผม Only at Grab ครับ
ว้าว
ครับผม Grab เจ้าเดียวเท่านั้นครับ
อ๋อพี่คือเป็นร้านอะไรครับ
เป็นร้านแซนด์วิชครับ
เบอร์เกอร์แซนด์วิชครับ
เป็น specialty แซนด์วิชครับ
เบอร์เกอร์หรือแซนด์วิช
แซนด์วิช
แซนด์วิชครับ
อ๋อแซนด์วิช
คล้ายๆหน้าตาคล้ายกัน
<laughs>
อ่าครับ
เพื่อนๆเคยได้ลองได้กินเมนูของอาซีรีส์บ้างหรือยังคะ
เคยแล้วผมเคยได้ครับเคยได้ชิมคอหมูย่างของเจมีไนน์แล้วอร่อยมากครับอร่อยหมูนุ่มหมูนุ่ม
ชิมแล้วครับ Pick Me Up รู้สึกว่า healthy ด้วยนะ
เออใช่มัน
ไม่มี
อ่าใช่
น้อยมันน้อย
เออ
มันน้อย
มันน้อยครับใช่
มันน้อยมาก
แต่อร่อยอยู่
น้ำจิ้มนะข้าวคั่ว
ยา
มะขามข้าวคั่ว
มีจิ้มแจ่วใส่ข้าวคั่วเข้าไปนิดนึง
เอ อ
อร่อยมากครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวลองชิม แซนด์วิชของ
แซนด์วิช
ครับ
พี่สกาย
Blunt
อะไรครับ
Blunt
ร้านเลยนะ
Blunt
บรัน
เบิ้ง
เบิร์น
อ๋อภาษาอีสานไหมครับ
บรัน
คือเบิ้งดูเบิ้ง
เบิ้งดู
เบิ้งเบิ้ง
บรัน
เบิ้งยังเนี่ยเบิ้ง
เออเบิ้งแล้วเบิ้งแล้ว
ไปเบิ้งซีรีส์หรือยัง
เบิ้งแล้วเบิ้งแล้ว
เบิ้งแล้ว
เบิ้งแล้วHigh School Frenemy
คนดูน่าจะเบิ้งหูแล้วตอนนี้
เออเออ
เออเอาถ้าอย่างนั้นฝากหน่อยครับผมฝาก
โอเค
ครับ
ครับผมไงก็ฝาก Grab Food นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ ก็มีส่วนลดนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษดีลดีๆนะครับ Hot Deals ให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันได้เลือกช้อปปิ้งกันนะครับผมก็ฝาก Grab Food ด้วยนะครับผมฝาก
ครับ
4 คนเราด้วยนะครับ
ครับผมก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่แคมเปญนี้ เดี๋ยวแคมเปญหน้าๆก็จะมีดีลต่างๆ มาเรื่อยๆแน่นอนก็ขอฝากติดตาม ดีลต่างๆจาก GrabFood ด้วยครับ
วันนี้เตรียมมาโชว์ให้แฟนๆได้ดูด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีโชว์ครับมีโชว์ทั้งโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์
ครับเป็นยังไง
สลับ
collab กันก็มีครับ
เฮ้ย
แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นโชว์ช่วงเหงื่อไหล
ใช่รวมโชว์เยอะแยะ ใช่อันนี้เหงื่อไหลเยอะมาก
มาแล้วหลายเม็ดแล้วตอนนี้
แต่ไม่เป็นไร hot มันก็เหมือน hot deal นั่นเอง
นี่
สุดยอดเลยครับ
ใช่ครับ
ไงเราได้แบบว่าอ่ะซ้อมซุ่มซ้อมด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับ
ซุ่มซ้อมเหรอ
ซุ่มซ้อมเหรอไม่
ก็ซ้อมแล้วเมื่อกี้พอดีตอน sound check
<laughs> ไม่น่าซุ่มเท่าไหร่
พอดีครับ ใช่ด้วย RQ ของคุณสกาย-นานิเนี่ยไม่ค่อยว่างที่จะมาซ้อมกับพวกเราไง
โอ้โห
ช่วงนี้เขากำลังฮอต
คุณเปิด calendar มาโชว์เลยดีกว่างั้นนะ
กำลังฮอตอยู่ใช่ก็คือแบบว่าแต่ว่าก็ซ้อมของตัวเองมาครับแล้วก็เดี๋ยวมารวมกันนะครับใช่
ใช่ครับ
ครับ
น่าจะสนุก อะไรนะครับ เอ้ยอะไรนะครับ อ๋อผมมาฮอตนะครับใช่อันนี้รู้ตัวอยู่แล้วว่าหล่อว่าฮอต
โอ้ยร้อนมากเลยครับแขนจะไหม้แล้ว
อันนี้อย่าแกล้ง
ไฟลุกโชน
ครับผม
วันนี้คุณมาเจอคู่ ship ของคุณกับตาแล้วเป็นยังไงบ้าง
คู่ชีพของผมเหรอ
ชิปแบบไหน ชิปอะไร
ชิปชิปกับเดลไม่ใช่ก็ ผมชอบครับผมชอบผมก็เรียกว่าอะไรเป็นหนึ่งในมัมหมี่พวกคุณ
เฮ้ย
อ่ามามีอายุน้อย
<laughs> ใช่ใช่ผมชอบเพราะว่าน่ารักมากๆเลยอ่ะผมก็รู้สึกว่า มันแบบ feel หมาบ็อกแบ็กกับแมวตัวน้อยอะ
เฮ้ย
เออไอ้ feel แบบซามอยกับ แมวดำเมีย
อ่า
เออเออใช่ใช่
เอาแล้วคุณ define คู่ตัวเองว่าเป็นอะไรครับ
อ่า
เป็นอะไรดีเพื่อน
เป็นคนดีกว่าเราอยากเป็นคน
อ้าว
<laughs>
อยากเป็นคน
เป็นสัตว์เลี้ยงซะแล้วอ่ะ
เออ
แต่น่ารักชอบ
น่ารัก
เออ
มัมมี่อยากบอกอะไรบ้างจากใจมัมมี่
เอ่ออิมินาสกายนานี้ครับผม
อ้าว
<laughs>
น่ารักน่ารักพี่สกายอะไรน่ารัก
ดูดี ครับ
เออ
พี่วินเขาบอกเขาพายเรือ
สกาย-นานิ
นี้ปลอดภัย
พี่วินเหรอครับพี่วินเมทาวินเหรอนะครับ
เรือใช่
อ๋องั้นผมตามแล้วกัน
เออ
ผมตามโอ้ยมีหลายคนเยอะแยะชอบพี่สกายนานี้คุณชอบไหม
ครับ ชอบชอบชอบครับชอบ
ชอบไหม
อ่ะ
ชอบใครครับ
ครับผมชอบ อะไรครับ
ชอบอะไรชอบใคร
ชอบพี่มั้งผมจะชอบอะไรชอบชอบชอบพี่ที่อยู่ด้วยกันสองคนไง
ขอบคุณครับ
ใช่คือรู้สึกว่าเป็นแบบเคมีที่มันลงตัวแล้วก็น่ารักอีกคนนึงก็จะแบบว่าดีหน่อยอีกคนนึงก็จะแบบเท่ๆหน่อย
ครับ
คนไหนครับ
อะไรครับ
คนไหนเป็นยังไงนะ
คุณต้องถามว่าคนไหนดีด
<laughs>
คนไหนแบบดีดๆเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ก็จะเท่
เป็นซีรีส์มิตรภาพชอบ
ใช่แต่ว่าหน้าตาหล่อทั้งคู่
ครับ
เหมือน
แบบว่า
เช่นกันครับ
เจมีไนน์โฟร์ทครับ
ครับ
หน้าตาหล่อทั้งคู่
อุ้ยขอบคุณครับ
เคมีทู ทิวทูที่ลงตัวครับ
<laughs>
ชิวๆที่ลงตัวครับ
เออผมชอบมิตรภาพนี้ครับ
มิตรภาพดีนะน่ารัก
มิตรภาพที่ดี
อ่ะสกาย-นานิอะคะ ship ไหมคะเจมีไนน์โฟร์ท
ครับน่ารักครับน้องน่ารักกันอยู่แล้วถ้าอยากให้เห็นเบื้องหลังเวลาน้องอยู่ด้วยกันครับ
ยังไงคะมันยังไงคะ
ทำไม
ไอ้นะครับ
อยากรู้เลยอยากรู้เลย
เขาไม่ให้เข้าไปดูอะสิครับ
ใช่ใช่ปิด private ไว้
ใช่ครับ ต่อยกัน
อืม
เฮ้ย
ไม่ใช่เล่นด้วยกัน
ของพี่นานี้เมื่อวานมี moment การรวมตัวของ F4
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ครับ คิดถึงครับคิดถึงเพื่อนๆครับที่ดีใจครับที่แบบอยู่ๆได้มีโอกาสมารวมตัวกันครับใช่รู้สึกดีใจมากคิดถึงมากแล้วก็แยกย้ายกันแล้วครับ
โอ้ยยังอ๋อโอเค
ใช่ครับ
อ๋อ
แยกย้ายกันตามเส้นทางของตัวเอง
หมายถึงว่าต่างคนต่างไปทำงานหมายถึงว่าเมื่อวานกินข้าวกันแล้วตอนนี้
โอเค โอเค
Reunion Reunion
ก็กลับบ้านแล้ว
อ๋อแยกย้ายอ๋อแยกย้ายกันกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านแล้วแยกย้ายจากการกินข้าวกลับ
กลับบ้านใช่
โอเคไม่ใช่อ๋อหมายถึงว่ายังอยู่กันด้วยกัน
บ้านโอเค
ยังเป็นเพื่อน
อยู่
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ที่ดีต่อกันครับแต่หมายถึงว่าต่างแต่ละคนแยกย้ายกลับบ้านกันแล้ว
ใช่ อ่าให้อย่างพี่กลับขับรถกลับบ้าน
พี่นั่งแกร็บกลับครับ
นี่
โอ้ย
เก่งมาก
เห็นว่า
บ้าเอ้ย
สกายก็ไปร่วมแจมกับ
ใช่ครับ
F5 ครับ
F5
เอป้า
ครับแต่เป็น F ที่ย่อมาจาก false
เออ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ใครมา
เขาใครเป็นลม
กลับมาก่อนมาก่อน
เป็นร่วมเป็น F5 เนาะ
อะไรนะครับ
ไปร่วมเป็น F5
เป็นลูกกระจอกคนใหม่ครับ
ใช่เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนเข้ามาในแก๊งเอ้ยในแก๊งครับ
ในแกรง
สกายคุยกับเขารู้เรื่องไหมคะเมื่อคืน
รู้เรื่องรู้เรื่องครับก็จริงๆก็รู้จักกับทุกคนมาตั้งแต่แรกแล้วครับไบร์ทก็รู้จักตั้งแต่มัธยม
ครับรู้จักก่อนผมอีกครับ ใช่ผมมาเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้ามาครับ
สู้ๆนะน้อง
สู้ๆนะน้อง นี่
อ่ะขออ่ะ ฝั่งเจมีไนน์โฟร์ท
ครับ
นี่แหละ
ฝาก ไม่เดี๋ยวนะ
พี่โฟร์ทเพิ่งกลับมาจากเที่ยวกับ
ผมอยากรู้ว่าใครมา
โอเค
อ๋อแดนเซอร์เรา
ว้าว
อ๋อแดนเซอร์มี
คือหล่อจนพี่เขากรี๊ดแล้วก็ไม่มองเรากูก็ไปหันไปตรงนู้นหมดเลย
หล่อของพวกเราอยู่ครับ
โอ้
เวอร์เกิน
ตายแล้วตกงานแล้ว
อ่ะเห็นพี่โฟนนะพี่โฟน
อ่ะพี่โฟร์ทเพิ่งกลับมาเที่ยวเนาะจาก
ไปกับคุณแม่
ใช่อ๋อใช่ครับเพิ่งกลับไปไม่ใช่กลับมาจากดูไบครับใช่
เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ด้วยความที่ตอนแรกจะไปล็อกคิวงานไว้แต่ว่าเขาคืนคิวอะไรเงี้ยก็เลยถือโอกาสเวลาว่างอะไรเงี้ยก็เลยไปเที่ยวต่างประเทศเลยตอนแรกจะไปแบบโซนเอเชียไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ปล่อยบ่อยแล้วครับเดี๋ยวจะได้ไปอีกครับผม จะไปโซนยุโรปมันก็ไกลเกินดูไบคือมันแบบ คือมันครึ่งทางอะไรเงี้ยใช่ก็เลย แบบไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยแกล้งแม่ที่ไทยไม่สนุกแล้ว ต้องไปแกล้งแม่ที่ดูไบเออเดี๋ยวให้ไปอูดช่วยแกล้งแม่ เราเล่นเราเล่นเราเล่น
มันความของจริงนะคะแกคุณแม่
สนุกมากครับผมใช่แม่ที่จริงแม่น่ารักมากเลยให้ทำอะไรก็ทำหมดเลยครับให้ขี่รถให้นั่งรถให้แบบว่าขี่ four wheel ขี่อะไรเงี้ยทำหมดเลยครับใช่แล้วก็สนุกเป็นแบบว่าทริปครอบครัวตอนแรกจะให้พ่อกับน้องสาวไปด้วยแต่ว่าเหมือนน้องติดสอบอะไรเงี้ยพ่อก็เลยไม่ไปดูแลน้องอยู่ที่นี่
อ่า
กลับมาร้องเพลงไม่หยุดเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับฟ้าจรดทราย
ฟ้าจรดทราย
ใช่คือไปเห็นทะเลทรายแล้วนึกถึงชาริฟพี่ณเดชน์
อันนี้เป็นแบบซ้อมๆไว้สำหรับ
ละครเวทีหรือเปล่า
ละครเวทีที่จะถึงนี่เหรอครับ ใช่ครับผมจะเป็นละครเวทีเรื่องรักของเราในดง ดอกหญ้า
เต็มมือละ
ใช่ไหมพี่นานิได้ยินไหมครับเรื่องนี้
เริ่มงง
ครับ
รักของเราในดงดอกหญ้า
ครับ
ที่พี่เดี๋ยวเป็น guest ด้วยนะครับพี่สกาย-นานิ
ครับ
ครับ
อะไรอ่ะ
พี่นานิก็ครับอย่างเดียว
ช่วงนี้ วงสวิงตลอดเลยนะ
<laughs> วงสวิงอ๋อตีกอล์ฟเหรอครับ
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
ใช่ใช่ตีบ่อยครับผม
ไม่เหมือนเราจะตีจนแบบว่าเป็นโปรเลยนะ
ไม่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 
ถึงขนาดนั้นไหม
ผมเพิ่งเริ่มตี4-5 เดือนเองช่วงปลายปีที่แล้วอะครับก็ตีเล่นๆนี่แหละเพราะว่าเล่นกีฬาอื่นไม่ค่อยได้ ก็เล่นได้แหละแต่หมายถึงแบบก็เป็นกีฬาที่ไม่ค่อยเหนื่อยมากนักเท่าไหร่แต่ว่าได้ชิลกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยชอบตีกอล์ฟครับช่วงนี้ LOL ใกล้แล้วครับใกล้แล้วตอนนี้เริ่มประชุมกันแล้วครับแล้วก็เริ่มปรึกษาเรื่องเพลงกันแล้วก็ อีกไม่นานเกินรอมี 11 คู่ครับที่ LOL ก็จะมีคู่เราด้วยแล้วก็ อีกหลายๆคู่ที่อยู่ใน LOL ครับใช่
ได้ข่าวว่าจองเพลงไว้แต่ว่าไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
จองเพลงไว้เหรอผมจองช้ากว่าเขา1 วันผมอยากร้องเพลงนั้นมากเลยแต่ว่าจองช้ากว่าเขา1 วันแต่บอกไม่ได้ว่าเพลงอะไรเดี๋ยว spoil เพลงคู่เขา ก็เลยนั่นแหละครับเดี๋ยวรอไปดูของคู่ของปอนภูวินว่าเขาจะร้องคู่กันเพลงอะไรนั่นแหละคือเพลงที่
เออ thank you
เฉลยเลยเหรอ
เราอยากได้เหมือนกัน
เฉลยเลย
ใช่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 
เอาฝั่งของพี่สกายกับพี่นานีเดี๋ยวจะมี fan meet ต่างประเทศ
ครับ ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างกำลังซุ่มซ้อมหรือว่ากำลัง เก็บเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ กำลังอยู่ในช่วงเลือกเพลงแล้วกันนะครับว่าจะเอาเพลงอะไรไปร้องที่แฟนมีตครับเพราะว่า นั่นแหละครับ
ครับ <laughs> สเมย์มีอะไรแนะนำไหมครับ
อ๋อ ก็คืออ๋ออะไรนะพี่เมื่อกี้ฟังไม่ทัน
ไป fan meet ต่างประเทศ
อ๋อเลือกเพลงอยู่ใช่ไหมครับก็เลือกเพลงที่คิดว่าแฟนคลับอยากเห็นอะไรในตัวเรา
ใช่ครับ
เอ้ย
ปกติอาจจะเห็นพี่เท่ๆแล้วก็อยากจะอาจจะอยากเห็นพี่แบบน่ารักน่ารัก
ได้ครับ
ใส่หูแมว
ได้ครับ
มียัง
ยังครับ
เฮ้ยผมว่าแฟนคลับก็อยากเห็นคุณใส่หูแมวนะ
เดี๋ยวลอง
ได้เลยเดี๋ยวผมให้ใส่ให้ได้เลยครับ
เออ
นี่นี่นี่เอามาเลยวันนี้
ใช่เดี๋ยวไปยืมจากพี่นานีมา
เอามาเลย ครับผม
อ่ะมีซีรีส์พูดถึงซีรีส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นของพวกเราอะไรอย่างงี้อ่ะโปรเจกต์ซีรีส์หน่อย
อ๋อ ครับผม
อ่ะของพี่โฟก่อนก็ได้พี่โฟกับพี่เจนก็ได้
ครับผมซีรีส์ผมตอนนี้เพิ่งเวิร์กช็อปเสร็จไปครับแล้วเดี๋ยวจะเปิดกล้องต้นเดือนต้นเดือนหน้าแล้วครับผม ก็ นั่นแหละครับชื่อว่า The Dark Dice ครับกำลังจะเปิดกล้องแล้วครับก็เดี๋ยวเสร็จจากที่ผมกลับมาจากต่างประเทศเดี๋ยวผมก็ไปตามถ่ายต่อครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับปลายปีนี้ไม่น่าเกินถึงปีหน้าครับปลายปีนี้แหละเดี๋ยวได้เจอกับ The Dark Dice นะครับผม
พี่เตรียม
คนอื่นล่ะคะ
ครับผมก็จะมีเรื่อง Scarlet Heart Thailand ครับผมที่เป็นเรื่อง รวมคุณชายครับผมก็กำลังเวิร์กช็อปอยู่ครับตอนนี้ก็อาจจะเกิดเปิดกล้องน่าจะเดือน 7น่าจะประมาณเดือน 7 ครับใช่ก็จะน่าจะได้ดูกันครับ แล้วก็ผมตอนนี้ผมมีถ่ายหนังครับเดี๋ยวอีก 2 คิวก็จะหมดแล้วครับใกล้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วน่าจะได้ดูประมาณเดือน 11 ครับ เดือนปลายปลายปีครับผมก็ฝากหนังด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยครับกำลังจะถึงตอนนี้เลยครับ ก็คือจะเป็น MV เพลงใหม่ครับผมเพลงใหม่ชื่อครับผมก็จะได้ดูอีกประมาณ 2 อาทิตย์ครับ 2 อาทิตย์ครับจะได้ดูครับฝากด้วยครับ
อีกสองคนละมีเพลงใหม่กับเขาไหม
ยังครับ ตอนนี้จำเพลงเก่าให้ครบก่อนครับ เนื้อเพลงเก่าให้ครบ แต่ว่าตอนนี้ก็มี โปรเจกต์ซีรีส์มูเตเลิฟครับ ก็
ค่ะ
ตอนนี้อันนี้ก็เปลี่ยนลุคเพื่อเตรียมเข้าซีรีส์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนลุคเลยก็คือเพื่อ
ใช่ใช่ครับ ก็ด้วย character ที่ต้องตัดด้วย แต่ว่าไม่บอกว่าทำอะไรครับใช่
อ่า
เดี๋ยวเราไปรอดูในมูเตเลิฟครับ ก็มูเตเลิฟก็มีเล่นกับสกายแต่หมายถึงว่าเล่นใน part
เรื่องเดียวกันแต่ว่าคนละตอน
เรื่องเดียวกันแต่คนละตอนครับใช่
ครับ
แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งก็ชื่อเรื่องว่าอู
ครับ
ครับ ให้คุณสกายฝากแล้วกัน
ครับก็ รอติดตามครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้อะไรเหมือนกันครับ
ครับ บทอยู่ในช่วงกำลังเขียน
พัฒนาอยู่ครับ
ใช่ครับ
จริงครับจริงจริง
ขอบคุณครับ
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 Welcome to Star Society.